อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปตรวจสอบภาวะการลงทุนนิดนึงตลาดในเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่เขียวกันนะ
อ่า
บ้านเราเมื่อวานเนี่ยยังลงต่อนะฮะลบไป
ครับ
สิบห้า จุดด้วยกันนะครับไปพูดคุยกับคุณชัยยศจีวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณชัยยศสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณชัยยศครับดูตั้งแต่เช้าตรู่นี้สหรัฐอเมริกาเขาก็บวกค่อนข้างจะเอ่อเขียวค่อนข้างจะเข้มเลยนะฮะแล้วก็เอเชียวันนี้ส่วนใหญ่เขียวด้วยบ้านเรานี่เมื่อวานสะดุดไปเยอะเลยฮะสิบห้าจุดกว่าๆ
ครับ
อืม
ดูภาพของเอ่อเมื่อวานก่อนแล้วกันฮะว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณชัยยศตลาดกลัวอะไรเมื่อวานนี้ครับ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคือเมื่อวานนี้เนี่ยผมว่ามันมีหลายๆอย่างที่มัน ที่มันเข้ามากดดันนะแต่ว่าตัวประเด็นหลักๆเลยเนี่ยนะก็คงจะมาจากในเรื่องของทางด้านตัวเลขดุลการค้าของบ้านเรานะเดือนเมษายนที่ประกาศออกมาเนี่ยมันติดลบนะฮะมันติดลบ
อืม ครับ
นะฮะอ่าคือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ผมเกริ่นอย่างนี้ก่อน ช่วงประมาณเดือนหนึ่งสองสามเนี่ยนะมกราจนถึงมีนาเนี่ยตัวเลขส่งออกบ้านเราโอ้โหเรียกว่าพุ่งขึ้นมาเยอะมากนะฮะเรียกว่าดีกว่าที่ประเมินกันทุกคนตกใจเอ๊ะทำไมมี trade war แล้วทำไมมันพุ่งขนาดนี้นะต้องเรียนว่าหนึ่งสองสามเนี่ยทางคู่ค้าของบ้านเราเนี่ยเขาก็มองแล้วฮะว่าถ้า
อืม อืม
ถ้ามาสั่งในช่วงตั้งแต่เดือนสี่ห้าหกขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะโดนเรื่องของตัว tax war ได้
อืมครับ
อ่าเขาก็เลยรีบเร่งนะฮะรีบเร่ง
อืม
นำเข้าไปนะตั้งแต่ ช่วงมกรากุมภามีนา
ครับ
นะมันทำให้ตัวเลขส่งออกบ้านเราเนี่ยพุ่งปู๊ดเลยนะในขณะที่ตัวเลขนำเข้าเนี่ยมันก็ขึ้นนะแต่ว่ามันตัวเลขน้อยกว่านะทำให้เราสามเดือนแรกเนี่ยเกินดุลมาตลอด
อืม ครับ
นะปรากฏว่าเดือนที่สี่นะ เริ่มเริ่มมีเรื่องของตัว tax เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะตัวเลขส่งออกเรา
อืม
drop ทันที นะ drop ทันทีแล้วตัวเลขนำเข้าเนี่ยมันยังค้างอยู่มันก็เลยทำให้ตัวเลข
อืม ครับ อืม
การขาดดุลการค้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยนะมันสะท้อนหลายๆอย่างนะฮะว่า
ครับ
เอ๊ะบ้านเราเนี่ยเริ่มแล้วนะฮะที่จะโดนเรื่องของเอฟเฟกต์ตัว tax ที่เข้ามา
อืม
นะครับตรงนี้แหละนะฮะเป็นตัวหลักแล้วฮะที่ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยในส่วนของนักทุนต่างชาติเนี่ยขายออกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มันมันอาจจะมีเรื่องของความคืบหน้าในการเจรจานะเรื่องภาษีเนี่ยระหว่างไทยกับ
ครับ อืม
สหรัฐเนี่ยดูแล้วมันไม่คืบหน้าสักที
อืม
นะถ้าจำกันได้ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยบอกรัฐบาลเรายื่น
ครับ
ยื่นอ่านโยบายเรื่องของการที่จะเข้าไป อ่าพูดคุยกันนะแต่ปรากฏว่าจนถึงปลายเดือนก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
อืม อืม อ่
นะครับมัน
อืม
าครับ
ก็เลยทำให้นักทุนเนี่ยเกิด เขาเรียกอะไรอาจจะแบบ
อืม
ถอดใจนะว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้ฉันฉันอาจจะต้องลดความเสี่ยงไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะรอบใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับ อืม อ่าครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยตลาดทุนเอ่อคือบ้านเราเนี่ยเออแผลจากเรื่องของของ tax war เนี่ยมันเริ่มเห็นละถูกป่ะฮะมันเริ่มเห็นปรากฏชัดมากขึ้นแต่ปัญหาคือเรายังหาหมอไม่เจอประมาณนั้นไหมฮะ
ใช่ครับถูกครับ
<laughs> จะจะ
ใช่ครับหมอเขายังไม่ว่าง
หมอยังไม่ว่างให้เจอด้วยซ้ำไปเออนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ความกังวลใช่ไหมเอ๊ะการเมืองมีมีส่วนไหมฮะคุณชัยยศเมื่อวานนี้ การเมืองมีส่วนไหม
ผมว่าการเมืองก็ก็ก็มีส่วนแหละนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าดูจากทรายแล้วเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมเห็นรูปมายังกอดคออะไรกันอยู่ก็คงจะไม่ได้มีอะไรที่
อือฮึ อือฮึ
ที่จะเป็นเป็นเป็นจุดที่น่ากังวลนะแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้นะทางคณะรัฐบาลทั้งชุดนะฮะผมผมว่าเขามองคล้ายๆกันหมดแล้วว่าตอนนี้เนี่ย
อือฮึ อ่า ครับ อือฮึอือฮึ
ถ้าในเรื่องของการอภิปรายงบงบประมาณประอ่าประจำปีปีเนี้ย
อือฮึ
ปีหน้าดิโทษปีของปีหน้าเนี่ย
ครับ
มันควรจะต้องผ่าน
อืมอ๋อ
เพราะถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยโอ้โหมันจะมี
เออ <laughs> เออ
อีกช็อตหนักๆที่เข้ามานะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้เขาคงจะต้อง
อ่า ครับ อือฮึ
เขาเรียกอะไรล่ะ
ครับก็ตู้ตู้กันไปได้ให้ได้แหละประมาณ
อ่าร่วมมืออ่าร่วมมือพูดคุยกันไปแหละนะเพื่อให้ในส่วนของการ
อ่า ครับ อือฮึ
กระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของตัวตัวการเบิกจ่ายพวกเนี้ยมันยังคงให้ให้
ครับ อือฮึ อือฮึ
ให้ตัวกิจกรรมทางเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมันยังดำเนินไปได้นะผมคิดว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยมองคล้ายๆกันหมด
ครับ อ่าครับ อือฮึ อืม
เพียงแต่ว่าโอเคแหละมันอาจจะมี
อือฮึ
ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้มาสะดุดอะไรบ้างนิดหน่อยนะแต่ผมเชื่อว่า
<chuckles> อ่า ครับ
ด้วยด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ก็คงจะยังยังไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากนักนะครับ
อือฮึ อ่าเพราะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหละครับว่าวันนี้รอบบ้านก็ดูค่อนข้างจะดีนะฮะบ้านเรานี่เอ่อดูแล้ว
ครับผม
บรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็กลยุทธ์เป็นยังไงฮะคุณชัยยศวันนี้ฮะ
ครับผมก็วันนี้เรามองในส่วนของตัว SET Index เนี่ยมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาก็แล้วกัน
ครับ
นะเมื่อวานนี้ลงมาสิบกว่าจุดนะจะบอกว่าเด้งกลับสิบจุดคงคงคงไม่ได้ขนาดนั้น
อือฮึ อือฮึครับ
นะครับเพราะว่าบ้านเรายังไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรที่เข้ามานะครับแต่ว่าโอเคแหละภาพการฟื้นตัวเมื่อวานลงแรงวันนี้เด้งขึ้น
ครับ
ครับ
มีโอกาส
อืม
นะครับก็มองแนวต้านเนี่ยไว้ประมาณสักหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ
อือฮึ
อืม
ส่วนแนวรับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งหนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับ
อืมอืมนะครับครับ
อืมอืม ครับถ้าให้ให้มองเรื่องของการลงทุนทางกรุงศรีแนะนำเอ่อกลุ่มไหนหุ้นไหนบ้างฮะช่วงนี้
อ่ะ ขอแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะถ้าเป็นมองระยะยาวๆระยะยาวๆทั้งทุนแบบโอ้ยลงมาตรงนี้แล้วฉันอยากจะ
อือฮึ
อืม
หา sector ไหนเก็บดีนะก็
ครับ
ครับ
ตอนนี้กรุงศรีเราค่อนข้างให้นะให้น้ำหนักกับกลุ่ม ไอ ซี ที
ไอ ซี ที
นะครับ
อืม
นะครับ
ถามว่าทำไมต้อง ไอ ซี ที นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าภาพของตัวกลุ่ม งบของ Advance หรือ True เนี่ยนะครับถือว่า คิว หนึ่ง เนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะคือ Advance เนี่ยหมื่นล้านนะ
อืม
อื
อืม
เรียกว่าโหเรียกว่าสูงสุดในรอบหลายๆไตรมาสเลยนะ
ม
ครับ
รวมถึง True ถ้าจำกันได้ True เนี่ยจะติดลบกันมาตลอดเลยแต่ปรากฏว่า คิว หนึ่ง เนี่ยพลิกมีกำไรประมาณหนึ่งพันห้าร้อย
ที่ ไหลขึ้นมา
ล้านเลยประมาณ
อืม
ครับ
นี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะทรายมันชัดเจนแล้วนะว่า
อือฮึ
รายได้ต่อเลขหมายดีขึ้นการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ทำได้ค่อนข้างดีมันทำให้ตัว
ครับ
margin ของธุรกิจมือถือพวกนี้ดีขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเรายังมองไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ย
อือฮึ
ตลอดจนถึงปลายปีนี้ยังมีโอกาสที่จะ กำไรเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าระยะกลางยาวเนี่ยเรายังให้น้ำหนักทั้ง
อืม
True แล้วก็ Advance
อื อืมครับ
นะฮะอันนี้อันนี้หมายถึงคนที่อยากลงทุนเนาะส่วนถ้าเป็นลักษณะของการเก็งกำไรต้องยอมรับครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมาะกับการ
อืม
selective มากกว่า
อือฮึ
นะครับอาจจะไม่ได้มีธีมอะไรที่แบบ
อืมอืม
ค้างๆกันสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะการสวิตช์กลุ่มไปตามปัจจัยที่เข้ามามากกว่านะครับก็ช่วงนี้นะก็เราจะให้น้ำหนักกับกลุ่มกลุ่มไฟแนนซ์นิดนึงนะครับ
อือฮึ อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าตัว bond yield สหรัฐเนี่ยเริ่มอ่อนอ่อนตัวลงมาแล้ว
อืม
นะครับตัวหลักๆของเราที่แนะนำก็จะเป็น
อืม
เอ็ม ที ซี นะครับ
ครับ
เป็น top pick เลยนะฮะก็ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
ห้าสิบแปด บาท
อืม
นะครับแล้วก็อีกตัวอีกกลุ่มนึงนะครับคือกลุ่มโรงพยาบาล
ครับ อือฮึ
นะฮะถ้าท่านคุณสังเกตได้นะกลุ่มโรงพยาบาลนี่โอ้โหลงมากันหนักๆเกือบเกือบทุกโรงเลย
ใช่ครับ ครับ
อะฮะ
ใช่นะฮะ
ครับ
แต่ว่าภาพ คิว สอง เนี่ยเมื่อวานเนี่ย บี ซี เอช นะซึ่งเป็นหุ้นเราหุ้นเราแนะนำวันนี้ด้วยนะ เขาให้ overview นะทางผู้บริหารเนี่ยนะให้ overview ออกมาถือว่าค่อนข้างดีเลย
อือฮึ
นะครับก็คือมีภาพของตัวรายได้ที่เติบโตขึ้นเติบโตขึ้น
ครับ อือฮึ
year on year
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวรายได้ต่างชาติเนี่ยนะที่กังวลกันจะลดลงเนี่ยทางผู้บริหารมองว่า
ครับ อือฮึ
คิว สอง น่าจะเห็นการเติบโตขึ้นนะเพราะว่ามันผ่านช่วงเดือนรอมฎอนมาแล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเราแนะนำซื้อนะฮะในส่วนของ
อือฮึ
บี ซี เอช นะฮะราคาพื้นฐานที่ สิบเก้า บาทนะก็คือเรื่องของตัวงบ
อือฮึ
คิว สอง ที่มีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นนั่นเอง
อืมนะครับขออีกสักอีกสักกลุ่มนะฮะขอเมื่อสักครู่มีไฟแนนซ์แล้วขอไฟฟ้าสักนิดหนึ่งฮะเรื่องของเวียดนามเนี่ยแล้วก็ทำให้หุ้นหลายๆตัวที่ไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยฮะดูเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงถูกเทขายไม่ว่าจะเป็นกราฟบีกิมกันกุลหรือก็อื่นๆด้วยอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าดูจาก เงื่อนไขของเวียดนามเรื่องของการปรับลดค่าไฟต่างๆตัวเนี้ย ราคาหุ้นที่มันปรับตัวลงวันสองวันที่ผ่านมามันสะท้อนไปหมดหรือยังครับคุณคุณชัยยศคุณชัยยศครับ
คือต้องต้องต้องเรียนว่าผมผมมองว่ามัน
ครับ
price in ไประดับหนึ่งแล้วนะคือตอนนี้ที่ที่ทางกรุงศรีเรา
อืม
cover แล้วกันนะมีสามตัวนะสามโรงที่ที่ที่เข้าไปลงทุนนะครับก็คือในส่วนของตัวกราฟ
ครับ อืม ครับ
นะครับ บีกริม
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในส่วนของกันกุล
ครับอือฮึ
อืม
อ่าก็ปรากฏว่าสามตัวที่ลงลงกันหมดแล้วฮะมองลงกันหมดแล้วโดยเฉพาะบีกริม
อือฮึ ครับ
นะที่ลงมาค่อนข้างลึกเลยนะก็ผลกระทบตามนั้นเลยครับกราฟเอเนจีกระทบนิดหน่อย
อืม อืม อา
กระทบนิดหน่อยอ่าประมาณสัก
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเขามีการ diversify ในส่วนของโรงไฟฟ้าไปหลายประเทศนะเพราะฉะนั้นที่เวียดนามสมมุตินะสมมุติว่าจะโดนก็
อา
สัดส่วนตัวตัวกำไรมันมัน
อืม
มันมันไม่ได้เยอะมาก
อืม
นะครับอ่า
ครับ
ส่วนตัวที่สองคือกันกุลอันนี้ผลกระทบตามมาลองลงมาก็จะประมาณสัก
อืม
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อือฮึครับ
นะฮะแล้วก็ตัวบีกิมเนี่ยจะโดนเยอะเยอะนิดนึงนะฮะประมาณสักแปดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับซึ่งราคาหุ้นก็ตามนั้นเลยฮะบีกิมลงหนักสุด
อืม อา
อ่ากันกุลตามมาแล้วก็
ครับ
กราฟเอเนจีนะครับ
อืมอืมนะครับ
อืม
ประมาณนี้
ก็ถือว่า
อืม
อืม
นะครับแต่ถามว่า ควรต้องกังวลไหมต้องบอกว่า มันก็มันมีเงื่อนไขหลายๆแบบนะที่ที่ที่อาจจะไม่โดนก็ได้นะเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
คือถ้าสมมติตัวโรงไฟฟ้าที่ที่เราของบ้านเราเนาะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิด
อือฮึ อือฮึ
ข้อกำหนดหรือกฎเกณฑ์ที่เขาวางเอาไว้แล้วอยู่ดีๆเขาจะมีการปรับลดตัวค่า เอฟ ที ลงมาอันนี้ถือว่าทาง
อืม
ทางทางฝั่งเวียดนามเขาทำผิดเงื่อนไขนะฮะ
อ่า
อันนี้อาจจะโดนฟ้องคืนได้นะ
อืมอืม
<laughs> ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าไอ้ตัว P ไอ้
อืมอืม
พี ดี เอ เนี่ยมันออกมาตั้งนานแล้ว
อ่าอ่า
ถูกไหมอยู่ดีๆคุณจะมาปรับลดค่า เอฟ ที มัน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 
อืม อืม
มันไม่ได้เนาะ
อืม
มันมันก็ทำให้ธุรกิจเขามีความเสียหายเกิดขึ้นอันนี้ต้องต้องไปดูนะว่า
อืม
ทางกลุ่มโรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยที่บอกว่ามีสัดส่วนตรงเนี้ยไอ้ที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็น
อืม
worst case เนาะว่าถ้าโดนจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันจะผลผลกระทบต่อกำไรประมาณนี้นะแต่ว่าต้องไปดูเงื่อนไขว่าเราผิดสัญญาเขาไหมนะที่เขาบอกให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นที่คุณบอกว่าเรา
อืม อืม อ่า
คุณไม่ทำตามข้อกำหนดเนี่ยที่เวียดนามเขาอ้างมานะถ้าเราไม่ทำ
อืม อืม
ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืมอืมอืมนะครับ
อืม
อ่านะครับอันนี้อาจจะต้องรอรอรอ
อืม
รอเรื่องของการตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้นิดนึงนะครับ
อืม อ่านะครับเอาละครับพี่ชัยยศครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ชัยยศครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ